สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่อง StreetZoku อีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้เรามาถึงเขตเมืองกาญจนบุรีเลยนะ <laughs> เป็นเขตรอยต่อนะครับ เมื่อกี้ถามทีมงานว่าตรงเนี้ยมันเป็นเขตไหนมันมีรอยต่อทั้งนครปฐมสุพรรณแล้วก็กาญจนบุรีเลยนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่พี่ตั้มสุราเอกจีนนะ ฟ้าจะครึมๆนิดหนึ่งบรรยากาศดีนะที่นี่ก็เราเข้ามาสู่เทศกาล DUBAI Drag Party นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอู่ที่จะเอารถเข้าไปร่วมสนุกในงานนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับพี่ตั้มอีกทีว่าพี่ตั้มเอาคันไหนไปบ้างอะไรไปบ้างนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับMSR ช่วงล่างจากพี่เมนโซล่านะครับ ก็จะมีหลาย step เลยมีทั้งรถบ้านแล้วก็รถแข่งหรือไม่ก็จะอาจจะมี step แบบรถแบบแข่งจ๋าเลย 275 อะไรเงี้ยก็สอบถามไปที่เมนโซล่าได้ เพราะว่ามีหลาย step ให้เพื่อนๆได้ เลือกกัน แล้วก็ ขอขอบคุณ ตองหนึ่งคลัตซิ่งนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ทำเครื่องแรงแล้วอยากได้คลัตช์ดีๆนะสอบถามไปที่พี่ตองหนึ่งได้เลยเพราะว่าแกมีหลาย step มากทั้งรถบ้านรถแข่งแล้วก็เวทรถ weight ใหญ่ weight เล็กนะมีให้เลือกแล้วก็แกก็ทำช่วงล่างด้วยนะ ช่วงล่างแล้วก็ทำรถแข่งด้วยอะไรเงี้ยคือสำหรับพี่ตองเนี่ยโอ้ หลายอย่างเลยก็เข้าไปสอบถาม พี่ตองได้นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณรถอะไรซิ่งนะครับตอนนี้พี่โรจน์แกทำเทอร์โบออกมานะครับก็เป็นเทอร์โบมีทั้ง 1.9 แล้วก็ปาก 44 ปาก 46 แล้วก็ F55 นะก็สำหรับเทอร์โบชุดนี้รู้สึกว่าเป็นเทอร์โบที่ แกลองผิดลองถูกมาละคือเป็นสูตรที่แกใช้จริง ทนจริงอะไรประมาณนี้ก็ถ้าสนใจก็สอบถามไปที่พี่โรจน์อะไรซิ่งได้เลย แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับจูนบายป๋า สาย remap หลาย step เลยของจูนบายป๋าเนี่ยมีให้เลือกก็คือมีตั้งแต่รถบ้านแล้วก็ รถแข่งรุ่น weight ใหญ่ weight เล็กก็สอบถามไปที่จูนบายป๋าได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้บรรยากาศหน้าอู่ของพี่ตั้มตะเอกจีนก็ เดี๋ยวไปพูดคุยกันก่อนว่าพี่ตั้มแก จะเอารุ่นไหนอะไรไปบ้างนะครับไป มาครับมาคุยกับพี่ตั้มกับพี่ตั้มสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับมาก่อนจะพูดคุยกับที่อู่ทำอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมมาตาม story ของงาน DUBAI Drag Party ก่อน
อ๋อครับ
สำหรับรายการนี้พี่ตั้มเอาไปกี่คันครับพี่
ก็น่าจะ4คันครับ
มีอะไรบ้างพี่
ก็มีสับมันโป
อ่าฮะ
ครับแล้วก็275คันนี้
275 คันนี้นะ
แล้วก็ตัน5 2คัน
อ่าฮะ
ตัน5ยางบางนะครับ
ความพร้อมเป็นไงบ้างครับพี่
ก็รถมันก็วิ่งอยู่ได้อยู่แล้วครับ <laughs>
เนาะใช่ไหมก็เพราะว่าพี่คือในสนามอาจจะเห็นพี่ตั้มไปซ้อมบ่อยๆกันอยู่แล้ว
ครับ
อ่ะถ้าพูดถึงตอนนี้แล้วคันของ275พี่ทำอะไรไปมั่งสำหรับ step นี้เนี่ย
ก็คือตอนแรกมันก็วิ่งได้อยู่แล้วทีนี้
อือฮึ
ลูกสูบมันรับไม่ไหว
อ
ก็ถือยลงมาหน่อยหนึ่งครับ
ม อ่าฮะ
ถอย
ทำไมอ่ะมันเยอะเกินไปเหรอ
มัน มันคือว่าลูกมันรับไม่ได้ครับมันเหลือน้อยหัวมันบาง
อือฮึ
ก็ หดการลงมานิดนึง
อือฮึ
เพื่อให้มีแข่งให้ลูกมันแข็งขึ้น
อืม
แล้วก็ไปปั้นไดโน่แล้วก็ ดีกว่าเดิม
กี่ม้าพี่ได้กี่ม้า
อันนี้700หน่อยๆ
อืม
แต่ torque 1,400ฟาครับ
เพราะคันเนี้ยตอนที่งานกันก่อนเนี้ยก็เวลาก็โอเคนะ
อันนี้มันก็วิ่งมีเวลาอยู่แล้วครับซ้อมมาอยู่
เออเออเออใช่
วิ่งอยู่9 94
ใช่ใช่ใช่
ครับ 94ตอนหลายรอบหลายหลังเลย
อือฮึก็ยืนพื้นอยู่แล้ว
แต่ ถ้าออก 13ยังไม่ถึงเส้นสักทีถ้าถึงเส้นน่าจะ
เออเออใช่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 เพราะครั้งก่อนอะ60
เร็วเลยอะ
ฟุตไปดีแต่ท้ายมีปัญหา
ครับผมเกียร์ล็อกมา2รอบแล้ว
อะไรประมาณนี้ อืมเออใช่ใช่ เออแต่ด้วยที่ว่าสาเหตุจากเกียร์ล็อกเป็นเพราะอะไรพี่
อ๋อเป็นที่เกียร์ครับมันเป็นเกียร์มันไม่มี synchro ครับเป็น
อืม
dog มันสามารถจะเข้าร่วมได้ไงแต่แก้ไขเจอแล้วครับ
อืม อืม เจอแล้วใช่ไหม
เจอ แล้วแก้ไขเรียบร้อยแล้ว
อือหือ แล้วช่วงล่างล่ะพี่คันนี้ช่วงล่างเป็นของอะไร
ช่วงล่างนี่ก็เป็นของพี่เม่นครับ MSR
อ๋อของพี่เม่นเลย
ทั้งระบบ
ทั้งระบบโอ้
ทั้งคันเลยครับคันนี้พี่เม่นทำให้ทั้งคันเลย
อ่ะทั้งคันเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่เห็นวันนั้นผมไปพี่เม่นเห็นพี่เม่นบอกอยู่
ใช่คันนี้พี่เม่นสร้างให้ทั้งคันเลย
อืม อือฮึแล้วก็คันนี้หวังเวลากับสนามนี้ไว้เท่าไหร่พี่
ก็วิ่งเท่าเดิมก็โอเคแล้ว
เอาเป็น9
993
93เนี่ย
น่าจะได้นะครับเพราะว่ารถที่เคยวิ่งที่กรุงเทพไปวิ่งนู่นก็จะลงมาอีกสัก1จุด
อืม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 
ถึง2 จุดครับเพราะว่าผมวิ่งอยู่ประจำอยู่สุราษฎร์
อ๋อคือทางฝั่งเนี้ยพี่ตั้มวิ่งประจำอยู่แล้ว
ใช่เคยวิ่งอยู่
อืมแล้วคันนู้นล่ะพี่คัน3,000 Pro ล่ะตอนนี้มีขยับอะไรบ้างป่ะพี่
คันนู้นก็เกียร์ล็อกอยู่เหมือนกันแต่
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ ที่วิ่งยังไม่มีเวลาเท่าไหร่ก็88อยู่งั้นแหละครับ
อ๋อเดี๋ยวพาไปตั้มพาไปดูหน่อย ก็แต่ช่วงเครื่องอะไรไม่มีปัญหา
เครื่องนะครับเตรียมไป2ตัวเลยคันนี้
อ่ะฮะ อ๋อเตรียม
กำลังประกอบอยู่ในห้องอีกตัวหนึ่ง
เออพี่ผมอยากรู้ในถ้าเป็น step เวทของ3,000 Pro ตอนนี้ step เครื่องเป็น weight ไหนพี่
ตอนนี้นะครับเครื่องผมจะทำ เหมือนกันหมดเลยรถอะที่อู่อะ
อือฮึ เป็นเท่าไหร่3,200 3,400
ตอนนี้ 3,400อยู่แล้วครับ
โอ้3,400ไปแล้วใช่ไหมพี่
ใช่
อือหือตอนนี้ใช้ใบเทอร์โบอยู่เท่าไหร่พี่ของพี่ปิงเหรอเนี้ย
56 57มั้งครับคันนี้
โอ้โห
ใช่
แล้วแต่รู้สึกว่าพี่ปิงแกกำลังคิดค้นตัว57อยู่นะ
เคยเห็นเขาโพสต์อยู่
<laughs> แกบอกกำลังแก้อยู่เพราะมันดีแล้วแต่ว่ามันระเบิดบ่อยอะไรประมาณนี้แล้วก็คือ3,000
ครับ
Pro มีอะไรขยับบ้างพี่
ก็ไม่มีอะไรครับลองเกียร์อย่างเดียว
อ๋อมี
ถ้าเกียร์อยู่ผมว่ามันยังไงมันก็เร็วครับ
เวลาคันนี้เร็วสุดอยู่เท่าไหร่พี่
ก็ 8.83 ครับ
8.8 มาแล้ว สนามนี้น่าจะขยับอีกไหม
ผมว่าที่ผมวิ่งนะถ้า track มันดีขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ลงตามกัน
อ
ตาม track แหละครับแต่ทีนี้รถมันชอบมีปัญหาเรื่องเกียร์ก่อน
ื ม อือฮึอือฮึก็คือว่าง่ายๆแต่ที่ผมเห็นนะคันสองคันเนี้ยจะซ้อมบ่อยอยู่แล้ว สองคันนี้
ครับ
แล้วอีกสองรุ่นล่ะ
อยู่ทางนู้นครับรถอยู่ทางนู้น
อ๋อแต่พร้อมอยู่แล้วมั้งผมเห็นพี่ซ้อมอยู่นะ
อยู่บนสไลด์ครับพร้อมครับพร้อม
อืมแล้ว step ตัวสองคันนู้นล่ะพี่เป็นยังไงบ้าง
อันนั้นเครื่องจะเล็กกว่านี้ครับ
อือฮึ
แต่จะเป็น3,200
เป็น3,200
ใช่
อ๋อเออพี่แล้วผมถามหน่อยคืออย่างหลังเราคัดสรรเครื่องตามรุ่นเนี่ยเราดูจากอะไรพี่ว่าเครื่องนี้มันต้อง3,200ไอ้รุ่นนี้ต้อง 3,400
ตอนแรกผมยก 3,400ขึ้นไปแล้วคือทีนี้มันไม่เอาพื้นนี่ครับมันแรงมันน่าจะแรงเกินไป torque ก็เยอะเกินไง
อ๋อ
ยางด้วย ปริมาณยางมันบาง
อือฮึอือฮึ
ครับยางมันได้แค่นั้น
อ๋อบางทีคือไม่จำเป็นบางทีผมความคิดผมนะผมมองแค่ว่าเฮ้ยเครื่องมันต้องแรงเว้ยอย่างเงี้ยแต่จริงมันไม่จำเป็นถูกไหมพี่
ไอแรงมันก็จริงครับแต่ทีนี้คนขับยังไม่เจอไงผมเลยกลับไปเครื่องเล็กก่อนเขาชินอย่างนั้นคนขับอ่ะปิงเขาขับอยู่แบบ
อ่าฮะ อื ม ว่าพอว่าง่ายๆคือพอเราเอาเครื่องเวท
เครื่องแรงไปใส่เวทใหญ่ไปใส่
เวยาไปใส่แล้วมันก็ไม่ลงพื้นเลย
ไม่มีโอกาสได้ซ้อมเลยนะครับเครื่องใหญ่เพราะว่าอยู่ไกลกันคนขับ
อืม อือฮึ เออใช่ใช่
อยู่ชัยนาทนู่น
อืม
เดินทางมาทีมันก็ ค่าใช้จ่ายเยอะ
ดู ใช่ใช่3,000 Pro ใครขับครับพี่
อันนี้เทพพิทักษ์
เจ้าเทพขับ
เทพคนนี้เขาขับมาตั้งแต่แรกแล้วครับ
อ๋อเทพไม่ขับตั้งแต่แรกกันเนาะ
ครับ
แล้วก็คันนู้นนะพี่275ล่ะ
2.5ปิง
ตะปิง
แล้วก็ยางบางก็ปิงแล้วก็ผมคันหนึ่ง
อ่าฮะอ๋อ
ยางบางสองคันแล้วก็ผมคันหนึ่ง
โอ้โห ก็คือตอนนี้ก็คนขับพร้อมอยู่แล้ว
ครับ
สนามนี้น่าจะมันนะพี่นะรถไปเยอะแต่ขออย่าฝนตกเลย
แล้วมันจะไม่ติดกับฝนหรือเปล่ายังไม่รู้
นี่แหละปัญหา แต่ไม่เป็นไรยังไงก็เราก็ต้องไปลุยไปก่อนกันก่อน <laughs> แล้วอย่างสนามนี้4ลำพี่ตามไปแต่วันไหนเนี่ยไปซ้อมเลยไหม
ครับ ว่าไม่น่าจะต้องซ้อมอะครับรถ
อ๋อ
ครับ
ก็ไปก็คือสามารถลุยได้เลย
ใช่
พร้อมกันอยู่แล้วนะ
ครับ
โอ้ก็คือ step ตอนนี้ก็คือของพี่ตั้มก็คือสรุปก็มี4คัน
สี่คันครับ
ก็จะมี3,000แล้วก็มี275แล้วก็มี ตัน5
ตันห้าอย่างตันห้าสองคัน
ตัน5 2คันอ๋อก็คือประมาณนี้ก็ยังไงก็ได้เจอกันแน่นอนสำหรับสนามนี้ฮะพี่
ครับใช่
แล้วก็ที่อู่แล้วพี่ที่อู่ทำอะไรบ้างพี่ที่นี่
ก็ทำทุกอย่างครับซ่อมทั่วไปด้วย
เนาะรถเดิม
ยังรถเดิมๆรถอะไรเงี้ยเรารับทำหมดทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าแต่งซิ่งอย่างเดียว
อ่ะฮะ
บางคนจะมองว่าเรา มีแต่รถแข่งก็ใช่ครับรถแข่งเยอะแต่ว่า
อือฮึ
งานส่วนมากจะทำงานอย่างนี้มากกว่า
เหมือนที่ผมเคยบอกอ่ะบางทีอ่ะการที่เขาทำรถแข่งอย่างที่ผมบอกทุกคลิปเลยว่าเหมือนเขาขายงาน
ใช่ครับ
ว่าพี่ตั้มเนี่ยทำได้ขนาดนี้นะ
โปรโมทตัวเองครับโปรโมทอู่โปรโมท
ใช่
ครับ
นิดนึงว่าเนี่ยคือ ทำมาขนาดนี้แล้วเวทธรรมดาก็
สบาย
สบายสบายอะไรประมาณนี้
สบายง่ายง่ายครับ
อะไรบ้างพี่ก็คือหลักๆก็จะมีเกี่ยวกับทำเครื่องเหรอ
ทำเครื่องครับ
อันนี้เข้าไปดูได้ไหมพี่
ได้ครับได้ครับอันนี้ห้องประกอบเครื่อง
ไป โอ้โห ดู พี่ตามพาทัวร์นะครับห้องอันนี้ห้องประกอบเครื่องเหรอพี่
ใช่ครับห้องประกอบเครื่อง
อันนี้เครื่องอะไรเนี่ย
อันนี้เครื่องรถแข่งครับ3,400
3,400นี่3,400ให้ดูแวบๆพอไว้ให้ดูแวบๆพอ
ดูได้ครับไม่มีอะไรเหมือนกันหมดครับไม่มีอะไร
คือหลักๆที่ผมเจอเนาะโอ้โหห้องประกอบเครื่องนี้เขาจะแอร์เย็นเพลงเพราะตลอดกันเลย
มันเครียด <laughs> อยู่กับเครื่องยนต์ก็รู้อยู่แล้วครับ
คืออย่างนี้ผมจะถามนี่ความสงสัยของผมโดยส่วนตัวของผมนะเครื่องตัวหนึ่งเนี่ยใช้เวลากี่วันพี่เอาเป็นเครื่องรถบ้านก่อนถ้าพูดจะเป็น restore เครื่องใหม่เงี้ยพี่
Restore คือเครื่องเดิมๆมาแล้วครับ
ใช่เครื่องเดิมๆมาแล้วก็ฟิตเป็นเครื่องเดิมๆอาจจะขยับนิดหน่อย
ถ้าคุยกันไปก่อนก็ประมาณ1 อาทิตย์
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์
ใช่ก็คือเตรียมอะไรก็คือมันจะช้าฝา
แล้วถ้า อือฮึ
ทำลูกสูบทำลุ่มทำซีซีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ อือฮึ
ยังลงกลึงก็ประมาณ3
อืม
วัน
อือฮึ
ส่งไป
มันระยะเวลาต่างกันไหมเครื่องซิ่งกับเครื่องเดิม
ต่างครับต่างครับแต่ก็มาตรฐานเดียวกัน
ๆมาตรฐานเดียวกัน
ส่วนมากก็จะอิงกับ standard อยู่แล้ว
อันไหนเร็วกันอันไหนเร็วกัน
clearance เหมือนกันครับ
อ๋อเท่ากันเท่ากันเท่ากัน
ใช่เท่ากัน แต่ทีนี้มันเครื่องอย่างนี้ต้องส่งลงกลึงไล่ที่บางที
อืม อืม นี่ดู ทุกที่ความสะอาดหมดก็จะเป็นของ MRX ไปเลยใช่ไหมพี่อันนี้เป็นข้อพี่หรือว่าอะไรนะ
ครับ ข้อครับ
อืม โอ้โหโอ้โห เยอะเยอะเยอะ พี่ตั้มพาทัวร์อีกแล้วครับพี่ <laughs> พี่ตั้มพาทัวร์โกดังเก็บรถแข่งนะครับโอ้โหเพียบเลยเนี่ยพี่
เยอะแยะ
โอ้โหเมื่อกี้แค่ส่วนหนึ่งตรงนู้นนะ
นี่คันนี้ไฟ
<laughs> คันนี้ของชัยอะไรซิ่งเฮ้ยอะไรยนต์ กาญจนบุรีโอ้โหไปซ้อมมาเหรอพี่ขึ้นสไลด์มาเนี่ย
ใช่ครับใช่ซ้อมที่เมืองกาญนี่แหละ
เวลาเป็นไงบ้างพี่
ก็ไม่ค่อยดีเพราะแท็กลื่นๆลองดูทรงเครื่องใหม่เฉยๆไปครับ
อ๋อคันนี้ไปไหม คันนี้ไปนะครับดู
คันนี้เคยวิ่งไม่เร็วสุดเลยรายการปีที่แล้ว
วิ่งมาเท่าไหร่พี่
ดู 98ครับที่สุราษฎร์
โอ้โห
ได้ max speed มาไง
98นะ อ๋อตัวคันนี้ได้ max speed มาแล้ว
ใช่ที่สุราษฎร์ธานี
นี่ของชัยอะไหล่ยนต์กาญจนบุรีนะครับ
คันนี้ก็08เลิกไปแล้วไง เดี๋ยวหาทำเป็นรุ่น
เออ08จอดกันเพียบเลย
นี่ไง
ผมไปพิโรจน์มาก็จอดแองจอดอยู่งั้นนะแต่ว่าเขาบอก
มันไม่มีรุ่นวิ่ง
ว่าไม่ลื้อนะรอเดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวผมจะทำเป็น2,500แล้วก็หรืออะไรทักอย่างเลยลองคิดดูก่อน
นี่ครั้งนะครับก็มีคันนี้ที่เป็นตันห้า
อ่า
ตันห้า
มีตันหกอีกคันหนึ่งเจ้าของเดียวกันกับ คันนู้น275แต่ว่า ไม่วิ่งครับรถมันเอาไปไม่ไหว มันไกล คันนี้ตันหกคันนี้ตันหก
มันไกล อันนี้ตันหก โอ้โห
วิ่งได้ปกตินะ
พี่ตั้มแล้วเวทเครื่องตันห้ากับตันหกแตกต่างไหม
ส่วนมากผมจะทำเท่ากันหมดครับ
อ๋อทำเข้ากันแล้วก็มาไล่ช่วงล่างเอา
ใช่ ใช่ แต่ตอนนี้มันต้องขยับไปละ
เครื่องตัวนี้เป็นอะไรอยู่พี่
3,200
3,200
ใช่
แล้วคันนี้นะชัย
คันนี้ตอนนี้ก็3,200
อ๋อตอนนี้จะยืนพื้นอยู่3,200
ใช่
โอ้โห ดีดู ไปต่อครับพี่คันไหนดี
ไม่มีแล้วก็มีข้างใน
โอ้โหตอนนี้เป็นที่เก็บรถเลยนะพี่ แล้วคันนี้จอดซุ่มอยู่แล้วล่ะพี่
รุ่น08ครับ
อ๋อ08
08จอดไปก่อน
โอ้โหดูลมฟ้าลมฝนมาแล้วครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีรุ่นวิ่งใช่ไหมพี่ตั้มเนาะ
ใช่ครับใช่ ก็เลยจอดไปก่อนครับนี่08เหมือนกัน
เพราะว่า มาอยู่ช่วงหนึ่งเนาะ โอ้จอดดีมากเลยอะ เอาไปตั้มแล้วเป็น08อะเครื่องเป็นเวทไหนพี่
คันนี้ก็เหมือนกันครับ
3,200หมดเลย
ใช่
โอ้ น่าจะได้เห็นเรื่อยๆมั้งต้องมีรุ่นแล้วแหละ08อะผมว่ารถจอด
เดี๋ยว แต่เขาว่า
รอกันเยอะมากเลยนะ
ขยับไปรุ่นอื่นได้ครับ
โอ้โหตรงนี้เอาไว้จอดรถอย่างเดียวเลยพี่
ใช่
อย่าบอกนะตรงนู้นด้วย
เก็บอะไร
ตรงนู้นด้วยใช่ไหมน่ะ
ไม่ใช่อะไรเป็นของที่สาว
อ๋อโอ้โหอ้าวแล้วคันนี้
อันนี้ทำไว้ยังไม่ได้วิ่งเลย
มันเป็นรุ่นอะไรพี่อันเนี้ย
ทำมันโปร
ตามันโป
ใช่
โอ้โห
ทำไว้ยังไม่ได้วิ่งเลย
โอ้โห <laughs> นานยังวันนี้นานแล้วนะพี่
โควิดนะครับโควิดมาก็เลย
อ๋อ
จอดยาวเลยครับ
แล้วคันนู้นนะพี่
คันนู้นทำไว้ตอนแรกจะวิ่งตันห้าเหมือนกัน ดูแล้ว body เสียเปรียบ เลยจอดไปก่อน
ทำไม ทำไมอ่ะมัน
อันนี้ตอนแรกเป็นโปรมาก่อน
อ่ะฮะ
เจ้าของขับไปชนแท็ก
อืม
ก็เลยประกอบรวมร่างใหม่ให้เป็น
เป็นรถไปก่อน
ยางบาง <laughs> ทีนี้เลยเลิกล้มเลิกก่อน
อ๋อเป็นยางบางไปก่อน อืม
body สู้ตัวเก่าไม่ได้
อ๋อ
มันสู้รุ่นพวกนั้นไม่ได้ไง
เออมันแต่เออเดี๋ยวนี้ผมเห็นรถที่มันเป็นรุ่นตัน5ตัน6อ่ะทำไมเป็นดีแม็กรุ่นนี้กันหมดเลยพี่เพราะอะไรอ่ะพี่
มันไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันไงครับเรื่องตัวเลขอะเรื่อง weight เรื่องอะไรเงี้ยครับใช่ถ้าเป็น
อ่าฮะ แล้วถ้าสมมุติว่าเครื่องเท่ากัน
all new
body ตัวนี้
ถ้าเป็น all new เหรอ
แล้วเป็นตัวนี้อ่ะอันไหนมันวิ่งดีกัน
มันก็เสียเปรียบ body ไงครับ
ทำไมอ่ะอันนี้มัน
ตัวเลข
อ๋อ
weight balance
คือตัวนู้นเวลา balance ดีกว่า
ใช่ balance ดีกว่า
อ๋อตัวนี้มันด้อยกว่า
ด้อยกว่า
โอ้ผมก็เลยว่าทำไมวัดสนามมันมีเห็นรุ่นนี้กับตาหวาน
อ่า ใช่ครับมีแค่นั้นแหละ
เออโอ้โหนี่ความรู้นิดนึงนะครับวันนี้ พามาดูโกดังเก็บของแล้วจะกลับมาเกิดอีกไหมพี่3,000โปร
มีเกิดแน่นอนแต่ว่า จะวิ่งรุ่นอะไรจะเป็น1,900หรือเปล่ายังไม่รู้นะดูก่อน
โอ้เออแต่1,900ตอนนี้รถน้อยพี่ทำ 1,900 <laughs> แล้วมีเพราะว่ามีถอดใจหลายอู่เลยตอนเนี้ย <laughs> อ๋อนี่โอ้โห
ใช่ อาจจะเป็น1,900
มาคล้องกับฝนครับแต่ว่าหลักๆคันที่แม็กสปีดคันนู้นชัยอะไหล่ยนต์ได้เจอแน่นอน
ได้เจอแน่นอน
อ๋อรอบนี้ก็หวังแม็กสปีดเหมือนเดิมนะพี่นะ
อันนี้รถผมเอง
นี่อันนี้รถพี่ตั้มนะครับ เดี๋ยวรอเกิดใหม่เป็นอะไรดี
2,500ก็ได้
<laughs> ธรรมดา โอ้ยบรรยากาศฟ้าครึ้มมาอีกแล้วครับ
บรรยากาศดีครับบ้านนอก
โอ้ผมขับรถมาบรรยากาศโคตรดีอะพี่
นะ
มากันแบบ โอ้แต่ไกลมาก <laughs> ขับมาแต่ดีอย่างคือมันรถมันไม่ติดดีพี่ขับมาเรื่อยๆผมขับมาเรื่อยๆมาผมว่า70-80เองนะ
ไกลมาก ครับ
ขับมาเรื่อยๆหาข้าวกินเลยมั้งหยอดไปเรื่อยเปื่อยเลย นี่ครับบรรยากาศหน้าอู่
ตอนแรกอยู่ฝั่งนู้นด้วย เลยย้ายมาฝั่งนี้หมดเลย
อืม อ๋อย้ายมาฝั่งนี้อันนี้มึงทำใหม่เหรอพี่
ใช่ครับตอนแรกทำข้างหน้าไง
อืม อืม
ทำไปดีแล้วเลยไม่อยากให้มัน
อืม
สกปรก
อ๋อ
เลยย้ายมาเลยทำข้างล่างเลยสบายเลย
อืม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  อืมอืม
อยู่ข้างล่างสะดวกเลยครับ
เนาะเนาะพูดถึงมันเข้าออกง่ายอะไรง่ายด้วยเพราะตรงนั้นมันเหมือนติดถนนอะไรเงี้ย
อ่าใช่
ใช่ไหมพี่อันนี้มันเข้าออกง่ายดี
อ่า
อืม นี่บรรยากาศนะครับวันนี้บอกแล้วทั้งรถบ้านรถแข่งทำได้หมดเลยครับ ตั้มฝากอูหน่อย
ครับก็ remap ใส่กระป๋อง 1.9 หรืออะไรครับฝากงานยกคาร์ดยกอะไร
อือฮึ อือฮึ
ซ่อมทั่วไปด้วยครับ
อือฮึ
ครับมาที่อู่ได้เลยไม่ใช่แต่งซิ่งอย่างเดียวครับ
อืมตรงนี้เขาเรียกว่าตรงไหนนะพี่
ตรงนี้มันเป็นเขตกะเขตติดต่อครับระหว่างนครปฐม
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
กาญราชบุรี
โอ้โห
สามจังหวัดเลย
สามจังหวัดเลย
ใช่ใกล้ทั้งหมดทุกสามจังหวัด
แล้วก็เยื้องสุพรรณเนี่ยมั้ง
ใช่
เยื้องไหมโอ้โห
เยื้องเนี่ยตรงนี้ก็นครปฐมแล้ว
อ่ะตรงนี้นครปฐมเนี่ยฝนตกอยู่เนี่ย
เนี่ยที่มองเห็นนั่นแหละ
อ่าโอ้โห
ครับ ตรงวัดผ่านวัดมาใช่ไหม
อ่าผ่านวัด
วัดตรงนั้นราชบุรีขึ้นกำแพงวัด
อ่าเออเออใช่
อ่าเออตรงนี้กาญ สามจังหวัดเลย
<laughs> สามเหลี่ยมทองคำเลยตรงเนี้ย
ใช่ จะบอกว่าอยู่เมืองกาญก็จะมองว่าไกลไงครับ
เออใช่
ใช่
แล้วติดต่อได้ทางไหนได้บ้างครับ
ทาง Facebook ก็ตั้มสุราเอกจีนภาษาไทยครับ
อ่าฮะ
เบอร์โทรก็ 0857003154 ครับโทรได้ตลอดไม่เคยปิดเครื่อง
อ่าฮะ ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะแปะเพจแล้วก็เบอร์โทรไว้ให้นะครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวเราจะขออนุญาตลุยอยู่กับทีมงานก่อนนะเดี๋ยวพี่ตั้มไปธุระต่อครับ
ได้ ครับ
โอเคครับคุณครับพี่ตั้ม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพามาดูทีมงานบ้างครับ ทำอะไรพี่ ทำอะไรกันทำอะไรกัน
เป็น rack power
อย่างที่บอกนะว่าเราก็ไม่ได้ทำรถแข่งอย่างเดียวนะ
ครับทำทุกอย่างครับ
ทำทุกอย่างที่คุณจ่ายตังค์ <laughs> เวลา rack มันเสียพี่ อ๋อ rack เลี้ยวเหรอ เปลี่ยนแล้วเหรอ
เห็นแล้ว
อะไรวะเปลี่ยนเร็วจังไม่ได้ถ่ายเลยอะโอ้ทีมงานทำเร็วเกิน ที่ผมมากับฝนปะเนี่ยผมมาปุ๊บฝนตกเลย
โอ้ตกแทบทุกวันพี่ตกเย็นเวลานี้แหละ
<laughs> กำลังดีเลยอะกำลังได้นอนเลยทำเสร็จงานเสร็จก็นอนได้เลย นี่รถบ้าน นี่กำลัง ตอนแรกเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวเรามาสรุปของพี่ตั้มสุราเอกจีนนะครับ หลักๆก็จะมีคัน 275 ลำนี้นะฮะ ที่จะเอาไปวิ่งในงาน DUBAI Drag Party ที่สนามกม8นะครับ นี่ ตอนนี้ฝนตกเข้ามาแล้วนะฮะ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะ ดูเวกเครื่องกันนะฮะ ช่วงล่างอย่างที่พี่ตั้มบอกครับ เป็นของพี่เมนโซล่านะครับ MSR นะครับ ช่วงล่าง MSR นะฮะ นี่ ทั้งชุดเลยนะฮะ เป็นของพี่เมนโซล่านะครับ ตอนนี้ฝนตกลงมาไม่หยุดหย่อนเลยนะฮะ ก็เมื่อกี้ก็ดูคัน275ไปแล้วนะฮะก็ สรุปก็คือว่ามี275 1คันแล้วก็มี3,000โปร คันนี้นะฮะ หลังจากที่คุยกับพี่ตั้มไปก็ไม่มีอะไรมากมายครับรถวิ่งได้อยู่แล้ว แล้วก็ไม่ซ้อมด้วยนะลุยกันเลย นี่ รถพร้อมอยู่แล้วนะครับขับโดยลูกเทพนะครับตอนนี้ ลูกเทพพิทักษ์เรานี่เอง รถพร้อมครับ ดูภายในกันหน่อย พร้อมวิ่งนะครับ สำหรับคัน 3,000 โปรนะฮะ บรรยากาศฟ้าฝนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี คันตัน5จอดอยู่ฝั่งโน้นที่เมื่อกี้เราไปกับพี่ตั้มมานะครับฝั่งโน้นจอดอยู่ ก็จะมี คันตัน5อีก2ลำนะครับ ก็หลักๆก็จะ ลงอยู่3รุ่น4ลำอะไรประมาณนี้ของพี่ตั้มนะ ก็ในอู่ตอนนี้ก็ ตอนนี้เวลา บ่าย 3ละ บ่าย 3 40 46ละจะ4 โมงแล้วฮะ เราก็มาถึงกันตั้งแต่บ่ายๆนะ มาเดินดูบรรยากาศนะครับ รถบ้านก็ทำนะฮะ บรรยากาศฝนตกหนักมากครับตอนนี้ บรรยากาศดีนะตอนนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับก็หลักๆก็ของพี่ตั้มสุราเอกจีนก็จะมีทั้งหมด4ลำนะครับก็จะมี3,000 โปร1แล้วก็มี275 1แล้วก็มีตัน5อีก2ลำนะครับสำหรับงาน DUBAI Drag Party สำหรับสนามนี้มันแน่นอนครับไม่ต้องกลัวเพราะว่า อู่ที่ ไปร่วมสนุกกันเนี่ยเยอะมากนี่ผมยังไปไม่ถึงครึ่งเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามไปให้มากที่สุดนะครับก็คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องStreetZokuให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ